สวัสดีค่ะพบกับข่าวกองทัพภาคที่ 4 โดยดิฉันจ่าสิบตรีหญิงเบญจพรทองดีเพ็งนะคะข่าวสารในวันนี้นะคะรองแม่ทัพภาคที่ 4 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจน้องๆทหารกองประจำการที่ลงประจำการนะคะ1คืนด้วยกันพร้อมบรรยากาศที่มีความอบอุ่นค่ะและที่สำคัญนะคะตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 พลตรี ศานติ ศกุนตนาค รองแม่ทัพภาคที่ 4 ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ ประกอบด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 กองพันทหารสื่อสารที่ 24 กองทัพภาคที่ 4 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 และกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจน้องทหารกองประจำการหลังประจำการเพียง1วันเพื่อสอบถามความเป็นอยู่พร้อมให้กำลังใจส่วนนโยบายการดูแลทหารใหม่ยังคงเป็นไปตามมาตรฐานเดิมคือการฝึกตามแนวทางพลทหารต้นแบบเน้นพัฒนาสมรรถภาพร่างกายควบคู่ไปกับความรู้ทักษะทางทหารอุดมการณ์รักชาติจิตอาสาภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด -19 ตามมาตรฐานสาธารณสุขและนโยบายวินัยทหารต้านโควิด -19 อย่างเคร่งครัดรองแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่าตามที่กองทัพบกดำเนินการรับทหารใหม่นั้นผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่ 4 มีความห่วงใยน้องๆทหารใหม่รวมถึงผู้ฝึกครูฝึกให้ดำรงความเข้มงวดตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาลอย่างเคร่งครัดในช่วงการกักตัว 14 วันก่อนเข้ารับการฝึกดูแลเรื่องสภาพความเป็นอยู่ด้านกายภาพให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจของกองทัพบกประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจในชาติไทยสัมพันธภาพกับผู้บังคับหน่วยการสื่อสารกับครอบครัวทหารใหม่เพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้สึกอบอุ่นใจว่ากองทัพบกเป็นเสมือนบ้านหลังที่สองที่จะให้การดูแลและบ่มเพาะให้เป็นทหารของชาติที่มีความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจต่อไป
วันนี้ก็เลยอยากมาดูว่าหลังจากที่หนึ่งคืนที่เขาใช้ชีวิตในกรมกองนั้นน่ะ สภาพเป็นอย่างไรนะครับคือก่อนอื่นผมบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเนี่ยเขาก็อยู่กับครอบครัวอยากไปไหนก็ได้อยากทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่พอเมื่อเข้ามาอยู่กรมกองแล้วเนี่ย หนึ่งอันดับแรกเลยการกินการนอนเปลี่ยนไปแน่นอน นะครับก็มาดูถามน้องๆว่าหนึ่งคืนนอนหลับไหมสภาพเป็นไงคิดถึงครอบครัวหรือไม่ต่างๆพวกนี้นะครับน้องๆก็ บอกด้วยความรู้สึกที่จริงว่ามีความเปลี่ยนแปลงแต่ว่า บางคนก็บอกว่าดีกว่าที่บ้านนะครับบางคนก็บอกว่าอยากให้มีการพัฒนาหลายๆอย่างนั้นเราก็รับ ฟังของน้องๆพลทหารทุกนายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์เลยคือให้กำลังใจเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยห่างไกลจากครอบครัว นะครับนี่คือแค่คืนแรกและคืนต่อๆไปเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะ ทำความรู้สึกที่น้องเนี่ย นะครับที่เขาอยู่กับครอบครัวแล้วเราต้องทำในกรมกองในหน่วยเนี่ยให้เหมือนครอบครัวของเขานะครับเพราะว่าเขาจะได้อยู่แบบสบายใจอยู่อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะมีครู ผู้ฝึกผู้พันเนี่ยจะคอย กำกับดูแลเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการเข้ามาดูเข้ามา สัมผัสกับน้องๆเนี่ยเราก็คงรักษาระยะห่าง social distancing อยู่เสมอ เราจะมีการตรวจสอบ เราจะมีการ วัดไข้วัดอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คนไหนที่เจ็บป่วยนะครับ เราก็พยายามจะดูแล กับตัวน้องให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
นี่คือกำลังใจและความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาที่มีต่อน้องๆทหารกองประจำการนะคะ เพราะว่าน้องๆทหารเหล่านี้ค่ะ เปรียบเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบกนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารข่าวกองทัพภาคที่ 4 ได้ตามเพจข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ